สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับทีมงานเข้แดงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราลงพื้นที่กันอยู่ที่แปลงข้าวโพดค่ะอำเภอ2จังหวัดแพร่ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกษตรกรนะคะ ผู้ที่ได้ทดลองใช้ไวซีน อันนี้เราไปพบกับคุณพ่อเขาเลยค่ะ คุณพ่อรบกวนช่วยแนะนำตัวให้หน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายประเสริฐร่องแก้วครับ อยู่บ้านร่องเย็น อำเภอสอง จังหวัดแพร่
อันนี้คุณพ่อปลูกข้าวโพดทั้งหมดกี่ไร่คะตรงนี้
5 ไร่ครับ
5 ไร่เป็นพันธุ์
328
NK 328แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือเคยใช้เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ไวซีนใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ ครับเคยใช้ครับ
หลังจากที่ทีมงานเข้แดงได้เข้ามาแนะนำแล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยเป็นแปลงสาธิตแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ฉีดไป
อ๋อ ฉีดไวซีนไปแล้วได้5 วันตายดีมากครับ
อันนี้คือผ่านมา5 วันอันนี้กี่วันนะคะ
ครับ ได้5 วันครับ
นี่5 วัน แล้ววัชพืชที่เป็นปัญหาหลักๆของพื้นที่นี้เลยคืออะไรที่มันไม่ค่อยตาย
อ๋อ เป็นหญ้าปากควายหญ้าไอ้ตีนนก ก็เจอไวซีนไปแล้วมันตายดีครับ
ค่ะ ตายดีเอาอยู่ใช่ไหมคะ
ครับเอาอยู่ครับ
อันนี้
มันชะงักหมดเลยครับ มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของอาการ
ครับ ครับ
วัชพืชที่โดนสารไป
ครับ ครับ
ก็จะมีทั้ง อันนี้ก็เพิ่งโดนไป
หญ้าปากควาย หญ้าตีนนก หญ้าข้าวครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ตายเห็นไม่กี่วันก็เห็นผลเลยครับ
ขาว ไม่กี่วันเห็นผลเห็นแถวข้าวโพดเห็นพื้นดินเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เหลียงเห็นพื้นดินเลยครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยน่าจะเขียวชอุ่มไปด้วยหญ้าน่าดู
ครับ ตอนที่ใช้นี่ภูมิใจมากครับที่ ตัวนี้ใช้ดีมากครับนี่ ยาไวซีน ผมแนะนำพวกใช้ไปหลายคนแล้วครับ เขาว่าติดใจมันตายดี
ก็คือคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย
เขาก็มอง
ถามเลยใช่ไหมคะว่าใช้ยาอะไรข้าวโพดไม่แพ้ด้วยแต่ว่าหญ้าตายดี
ครับถามเลย ครับ ครับ หญ้าตายดีข้าวโพดก็สวยด้วย เขียวดี
เขียวดี
ครับ
เพราะว่าข้างในก็มีฮอร์โมนให้อยู่แล้ว 1 ขวดเนาะแต่ว่าช่วงตอนที่ใช้ก็แนะนำให้ดินมีความชื้นนะคะวัชพืชก็จะตายดีแบบนี้เลย
ครับครับ ครับ ครับ
ออกมาสวยแบบนี้แสดงว่าคุณพ่อก็มีความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์ไวซีนตัวนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ภูมิใจมากครับ ต่อไปนี้จะไม่ใช้อะไรแล้ว ใช้แต่ตัวนี้แหละ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ
อย่างหนูให้คะแนน10 คะแนนของไวซีนเนี่ยคุณพ่อจะให้ไวซีนสักกี่คะแนนดีคะ
ผมก็ให้10นะครับ
ให้เต็มเลยใช่ไหมคะ
เต็มเลยครับ เพราะภูมิใจมากกับตัวนี้
เพราะหนึ่ง
มันใช้ง่าย
ช่วยลดต้นทุนด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช้ลดต้นทุนด้วยครับ
เพราะว่า1 กล่องเนี่ยถ้าข้าวโพดเราไม่โตมากหญ้าไม่แก่มากใช้ได้6 ไร่
ใช้ได้6 ไร่ครับ
ต่อ1 กล่องเนาะ
ครับ
บอกนี่
ผมใช้5 ไร่ยังเหลืออีก
เหลืออีกไปใช้ฤดูกาลหน้าได้อีกนะคะ
ครับเหลืออีกครับ วัชพืชก็ตายดีด้วย
ได้ค่ะยังไงวันนี้หนูก็ฝากถ้าคนผ่านไปผ่านมาหรือว่าแปลงใกล้เคียงคุณพ่อฝากแนะนำบอกต่อ
ครับ ครับครับ
ไวซีนให้หนูด้วย
ตอนนี้คนที่ผ่านไปผ่านมาก็มาถามผมที่บ้านตลอดแล้วครับว่าใช้ยาอะไร
อ๋อ
ผมก็บอกเขาไปเขาก็ซื้อไปใช้
ได้ค่ะอย่างนั้นวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ